หาไม่เจอ
เฮ้ยตุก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  มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เรามาเล่นเกมอะไรเอ่ย
Roblox นั่นเอง
ตอนนี้เรามาเล่น map อะไรกัน
เล่นแบบฆาตกรกันจ้า
เพราะฉะนั้นก็ลุยกันเลย
กดตรงกลางนะจ๊ะ
ไปครับ
ขอความความเย่
อุ้ยได้ได้ฟาร์มด้วย
เฮ้ยฟาร์มมาได้ฟาร์มได้ฟาร์ม
ใครเป็นฆาตกรลุ้นกัน ไม่ใช่พวกเรา
กันกันขอขอเอ้ย
ไม่พี่พี่พี่ยงฟาร์มพี่พี่ไม่ไม่ใช่พี่อ่ะ
อุ้ย มาอีกแล้วเหรอ แอบไหนกันอ่ะ
พี่พี่
พี่นิวเป็นเหรอ
ฮะ
พี่นิวเป็นเหรอ
พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น พี่พี่แอบอยู่ตรงฟางสีเหลืองอะ
แอบไหนกันอ่ะ
อยู่อยู่
นี่ทุกคนมาตรงนี้ตรงฟาร์มอ่ะตรงฟาร์มตามหนูมา
ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้พี่แอบอยู่ตรงฟางอะ
ตรงที่บ้านฟาร์มสีแดงอะตามหนูมา
มีใครเห็นพี่ไหม
หนูมีเจ็ดตักปีนไปบนหลังคาทุกคนมาเร็ว
หลังคานู้น
ไม่ตามไปอ่ะไม่ตามไปอ่ะพี่พี่พี่แอบที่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 มันเนียนอ่ะ
กำลังไปแก
มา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 เราอยู่บนหลังคาตอนเนี้ย
ขึ้นไม่ได้ไงนี่
ไม่รู้สิ
ต้องปีนออกมาตรงระเบียงแล้วก็ปีนขึ้นมาบนหลังคาเลยอะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
เนี่ยที่ที่ซ่อมประจำมาตรงฟาร์มอะที่ซ่อมประจำ
โอ้ประจำประจำจ้า
ประจำ
ที่เดิมของพี่อยู่ตรงไหนเอ่ย
พี่นิวอยู่ในฟางใช่ไหม
ใช่
ตื้อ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 
ไม่มีใครเจอเอ้ยฆาตกรไม่เจอพี่หรอก
เนี่ยถ้าฆาตกรมาแล้วก็กระโดดหนีได้เลย ตื้อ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 อุ้ยเสียงมีดใกล้ๆ
พี่จะใช้ step step จุก
สกี้สกี้ตายสกี้
นี่ นี่นี่นี่
พี่จะใช้ step จุกเข้าใจปะ step จุกอะ
หมูเดินอะไรกันเนี่ย
เดินแบบคนธรรมดาที่ไม่ คนธรรมดาที่ไม่เคยเดิน
จริง เฮ้ย เมื่อกี้เห็นพี่เห็นอะไรแวบๆอะ
อุ้ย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 อยู่ใกล้มาก
เมื่อกี้พี่เห็นอะไรแวบๆอะ
ระวังนะระวัง เดี๋ยวดูหลังให้ดูดูหน้าไปนะ
เรา โอเคถ้าเราเป็นฆาตกรเราเราจะรู้ซอกมุมที่แพรจะไปซ่อน
เราจะไม่เราจะไปแอบที่อื่นถ้าเป็นฟาร์มถ้ากลัวเป็น อยู่ใกล้มากเลยอ่ะอยู่ใกล้มากเลยอ่ะ
อยู่ใกล้ทั้งทั้งคู่เลยอะ
เออเมื่อกี้มันไม่เห็นพวกเรา
อ่าฮะ
ใช่
พี่แอบอยู่คนเดียวเหงามากเลย
ที่ซ่อนตรงนี้คือเนียนมาก
ใช่ถึงจะเนียนแต่ว่าฆาตกรขึ้นลงตรงระเบียงแล้วเราโผล่นิดๆ
แต่ว่าฆาตกรตาถั่ว
ใช่
ตอนนี้พี่อยู่อยู่คนเดียวเงียบเงียบอะเงียบเงียบเงาๆอะ
ฆาตกรอยู่ในโรงนาครับ ส่องไปดูแล้ว
ไม่เป็นไรถ้ามันเดี๋ยวให้
ทุกค น
โกโดดไปเลยก่อน
ทุกคน
กำลังฆ่าคนที่ฆ่าคนไป
ได้ยินไหม ได้ยินพี่ไหม
โอเค
ได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
ตอนนี้พี่แอบอยู่คนเดียวอะเหงามากเลย
มันเห็นหรอก
ตอนนี้เหงาจริง
เราต้องการแสงสว่างก่อน
ตอนนี้พี่เหงาพี่อยู่คนเดียวอะ
โอเคพี่นิวก็ลองขึ้นมาก่อนนะคะ
น่าสงสาร
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
พี่แอบเนียนอยู่คนเดียวอะ
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ระวังนะเดี๋ยวรับน้ำให้
<laughs> แอบเนียนอยู่คนเดียวอะ
เนี่ยเราเราดูข้างหลังอยู่
เออมันอยู่แถวพี่อะมันอยู่แถวพี่อะ มันอยู่แถวพี่อะ เมื่อกี้
ฆาตกรมันอยู่ข้างล่างเห็นปะบอยปะเห็นปะ
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันอยู่แถวพี่
อ่ะมันไปแล้วอ่ะอุ้ยมันกลับมาที่ตรงลงนะ เฮ้ยโบอย่านะเดี๋ยวมันเห็น
เอ้ยไม่ไม่อยู่ตรงมาอยู่ตรงกลางแพนมาอยู่ตรงกลาง
เมื่อกี้มันอยู่แถวๆพี่เลยอะเมื่อกี้
พี่นิวพี่มาพี่นิวมาพี่นิวมามานี่เร็ว
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ทำไมอยู่ใกล้เหรอ
เปล่าพี่พี่อยากแอบตรงเนี้ยมันเนียน
ตรงตรงนี้ก็เนียนฆาตกรตาถั่ว หาไม่เจอ
เฮ้ยตุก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  มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่
จบ ตายยังตายยัง
ยัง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 ตอนนี้
มากเลยฆาตกรไงก็หาไม่เจอ
ตอนนี้มันอยู่มันมันมันกำลังค้นหาพี่อยู่มันกำลังค้นหาพี่อยู่
อืมพี่นิวระวังเด้อ
ตอนนี้มันไปไหนไปไปไหนไหนไม่รู้
แค่ยี่สิบปี
เฮ้ยจะชนะแล้ว
อาจารย์เราไม่เจอ
ใช่อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
หมายถึงปลามันกิน
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ตรงพี่
ชนะแล้ว
เอ้ ยชนะเฉย ยู
เจอสกิ
รอด รอดเยอะมากเลย
สกิ
โย่
นะจริงนะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมบาย
บ๊ายบาย
บายครับ
ต่อ
บาย
เย้